วันนี้มาเสียหญ้ามังหุงปลูกมาได้ประมาณเดือนหนึงละ
เฮ็ดบอลใหม่เนาะ
เห็ดบนมาบนเกาฟันทิ่มแล้ว <laughs> มันติดโรค บนเกาฟันที่แล้วนี่มาเฮ็ด ที่เธอแล้วค่อยมาเรามาเสาอยู่ป่ายางอันนี้มาสิมุดส้มนะ ฝนมันตกไล่นี่ต้นหุงใหญ่ละมาเสียหญ้ามื้อนี้
หญ้าก็ตึบฝนตกแล้ว
ตกหญ้าตึบบ่ตึบ
มาเซาตั้งบ้านให้ได้เฮ็ดบ่เฮ็ดอยู่บ้านเฮา
มาเศร้าบ้านควากนี่ จักไปอิงมาพี่เป็นสาวกว่าโลกันเนี่ยมาเฮ็ดสวนมังหุงอยู่พี่นะ เสียหญ้าก็คือเสียออมแต่ต้นมันนี่แหละแล้วก็เจียวยาฆ่าหญ้าพ่นเอา
เสียหญ้าบ่เฮ้มันกินปุ๋ย มาเอาปุ๋ยซะก่อน กำจัดวัชพืชก่อน
แดดบ่ค่อยฮ้อนเย็นดี ปลาลมเย็นดี
บรรยากาศดีเออ อยู่กลางป่ากลางดอย
เสียถอมต้นนะสิ เสียออกจากต้นมันบนระหว่างกลางนะสิก็บ่เสียแหละ เสียระยะต้นมันบ่ได้ แล้วก็วางกลางนะสิก็จะเอาอัน ยาฆ่าหญ้าพ่นเอา เสียแรงนี่นึงบางคนก็พ่นยาฆ่าหญ้ามือเสาเสีย แดดเย็นมาก็พ่นมือแรงมาก็พ่นยาฆ่าหญ้า
บกดำ
ประวอนให้ใส่ปุ๋ย
อืม บกดำสั้นเฮ้ย
นั่น
เนาะ
ตายละสับต้นหุงไปต้นหนึ่งแล้ว ในแขนมีหลายต้น
ดำสั้นสังกะ
ระวังเดี๋ยว
มาก็เข้าได้ไปให้ได้
คือต้นมาเหม็นบ่เหม็น คือว่าเลื่อมเลื่อมไหม ทางเดิมมันจะบ่เลื่อม
เอาในประวัติเสียมันดู
ตายมาเปรียบ
มือไปปิดยังใหม่นี่เนาะ เนาะโอ้ย
เปลี่ยนกันเสีย
นี่ประวัติเป็นคนเสียลุงคนเป็นคนไทย
เปลี่ยนกัน โอ้ยประวัตินี่ถนัดเลยประวัตินี่ต้อง เคลียร์หญ้าสิออกก่อนบ่เฮ็ดมันเนี่ยคือลุงคน
อืม ที่ปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วต้นก็ขนาดนี้แหละ มะละกอฮอลแลนด์เนี่ย ปลูกอยู่บ้านก็ <coughs> ไปลัดเข้าแล้ว ก็จะเป็นได้ยายมาปลูกบนอื่นมาเช่าเพิ่นก็แพงอยู่
เศร้าเวียงแก่นพี่
บรรยากาศดีเนอะทางเพียเบิ่งอยู่ระวัง คุณเข้าลำเนาไผ่ บรรยากาศชนบท มองแม่พี่น้องเลย โอ้ฟ้าอยู่ท่ามกลางภูเขา ธรรมชาติเขียวขจี
อ้อมต้นมันสิก็เอามือลุก
หลบเพื่อนหญ้ามัน
อ้อมต้นมันยานเขาบอกอีสับ มือลุกออก ลกก็เสีย มีฮอตมังหิน นี่ประวัติถนัดแหละเฮ็ดเวียก
เก่งให้ส่วนเก่งสมพ่อเมียเนาะ
เก่งเพราะพอมีความรู้บ่ได้เรียนหนังสือดู ให้เฮ็ดสวนนี่แหละ แดดบ่ฮ้อนก็เลยบ่ใส่หมวกก็ได้
อากาศเย็นหลังฝนตกมาเข้าฤดูฝนแล้ว
อากาศก็ดีพอดี
มันก็จะไปโลกเห็ดทอบพวกแมลงก็จะมาคั่วให้เบิ่ง พวกเห็ดทอบ นี่เห็ดเพาะ เอาละตัวนั้นกัน
กีฬามีเสานี่แหละ ปิดแล้วแม่
ฟันไม้
<laughs> ฟันอีเฮ็ดเอาอันไปเฮ็ดไม่ฮีปิ้งซีน
กินข้าวอยู่ไห้เนี่ย มีดังไฟปิ้งซีนซีซีนหมูมาหัน
มากินข้าวให้
มา
ซื้อซีนมาปิ้งกินฮ้อนๆมันอย่างอีแซ่บ
คือไม่หีบเอามาฟันไม่หีบก่อน
ฟันไม่แปลงไม่ฮีบ รถทางแคมให้ ให้นี่เนี่ยหญ้าตึบบ่ตึบในป่ามะฮุงอันนี้แท้ เสียหญ้าไปละเสียเสียหญ้าเฉพาะต้นค่อยเสียนี่เสียเมื่อวานนี้อันนี้ เสียนะสิแล้วก็พ่นยาฆ่าหญ้าเอา อีซุ่มบงแคมให้นี่ มงคลทาง ดอกไม้เพิ่นไปเฮ็ดไม่ฮีบปิงซีน
ให้ไปตึบ
แรงก็ว่าแรงฝนตกมากะหญ้ากะตึบแท้ตึบว่ะ ว้ายเฮียนหมดแมงบงกินกัน
ตกหัวแล้วก็
บ่เห็นจักโตดูแมงไม่กินบ่ เฮ้ยคนนอเนาะ ฟันเลย
แกงบ่
มันเป็นไหม้หมดแล้ว เฟียดเฟียดไปตามแคมไห้เขา แคมไห้เขาให้เศร้าขึ้น แคมไห้ตึบกลางไห้ก็ตึบ เพื่อตึบจากอาทิตย์พุ่นน่ะง่ายจีตาย เฮีย
กันป่ากันเมืองสิแหละมีเฮ็ด
ตึบแคมไห้โอ้
ตัว
ตัดเลยต้นนั้น
เอาคนสักเขาสิ
แม่นแหละต้นเมียงเห
ส้มนะ
ก็บ่ต้องฟัน มันหน้ามันตึบมันใหญ่มาแห้งอันนั้น ว่าค่อยนี่ กำนี่ต้องปิดใหม่ตลอดนะคุณเนาะ
อืม
เออ
ได้แล้วถ้ามันเป็นกี่มีสมัครเล่นเหรอ
มือสมัครลิ้นยำได้กำบอนอันปิดใหม่ตลอด ทางแคมให้ลวดตัดไม้ เผ็ดไม่ฮีบปิ้งซีน เอาซีนมาปิ้งกินฮ้อนๆกับเจล เอาเจลมาแต่บ้าน ซีนเนี่ยถ้าปิ้งมันแล้วมันบ่แซ่บ มันเย็นมันบ่แซ่บ ปิ้งฮ้อนๆกินฮ้อนๆ ไม่เท่าหมคนอยู่ไก่เข้าติกๆละ ไม่เย็นไม่หีบ ปักยาวๆอยู่ไก่ข้าง เราให้เราแคมให้ มันเป็นเครือกันหมดคน ดึงมามันจองมันปล่อยมันมาให้แห้ง อย่าไปต้องดึงมาขัดบ่ได้ ไม่หันมาให้แห้งผู้เดียว ตึงซ่องซุ่มทางมา ซุ่มนิยามันก็เลยดู คุณฟันอันยาวๆนะ เป็นซ้อมมังหุงนี่เมี่ยงมากัดยอดเหมือนคนหรือว่าเจ้าเด็ดมัน
บ่เอ้ยมันจะเป็น
เออ ตะกะแตนอ่ะนะ ซุ่มไล่ด้วยนี่เนาะ
ว่า
ไม่ไล่เอานี่ ดึงป้ายมันลงไหม มันน่าได้กินนอนี่ ตัดไม่ฮีบลวดห้างครอบให้
เดี๋ยวยามันดุคนมัน
พ่นได้ดิยาตายสิ
ไม่แย่
โอ้ยยุง
โอ้ผ่าน คนเลย
จะบอกอันใหญ่มา
อ่ะคน
คนมันจันทร์เขามาเปลี่ยนตูบเนาะ
มีพวกกระเมา
เขาจิตมาเสียงาเขาก็เปลี่ยนตูบ
ไปหน้าเนาะ
เป็นหน้าไทยตะกาก่อนเนาะ
กับตะกา
มีฮอตเวลาเฮ็ดหน้าตึมเนาะ มาเอาหญ้ามาหุงนี่ให้มันเลวซะก่อน ที่ไทยตะกา ปกมหุงน้อยพุ่นหมดละกา
ละไป อ่า ไม่ยังเนี่ยเฮ็ด ปิ้งชิ้น
ไปมีฮีบปิ้งซีนไหมดังไฟก่อนไหม จะเฮ็ดคีบอ่ะนะเจ้าอีเสียบเสียบอ่ะ
เสียบแล้วคีบเลย
นี่นะกับคีบอยู่ท้องค่อยนี่นะ
บ่ได้ผ่าเถื่อมันต้องไฟเถื่อ
บ่มีโต๊ะบ่ได้แป้งเถื่อ นี่เอาจองมากางเอา มันไกลอีมาแป้งตูบก็โอ้ยยากลำบาก
ดำมาเป็นแล้ว ต้องกระพริบ
อยู่นั่นหันเราเผาออก
ร้อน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 มาแล้วมันจะตกถึงหัวแล้ว
ฝนอีตกเอาแทเอาว่ะ ปะโถใหญ่จองไก่อัน บอนไว้นำไว้ยังเอามากางไฟ
ตามไปเอา ต้องพาไม้หาอย่างก่อนมัน ดังยากไฟนะฝน
จะบอกไม่แป๊กมา
ท่าน
จิแป๊กซะมันก็เอาท่านรอบๆซะก็ได้ มันจองมาแต่บ้าน
อ่าหอนหอนว่ะ
เป็ดตะกาเห็ดหยังก่อนเลยอีหมานั้น อีหมาแปลงตูบ
โอ้พวกข้าวโพดก่อนเนาะ ส่วนกับบริให้ปะนี่
ส่วนกับไทยส่วนนั้นมันคง ฝันทิม มันเป็นโรคมาปลูกอะไรด้วย อีปลูกข้าวโพดยังไม่ได้ปลูกเถอะ
ฮัดแต่หอนพี่น้องเลย
เอ้ยดังไฟปิ้งซีน
ปิ้งซีนกับข้าวไส้
<laughs> ดังสะหอง มักทั่วนี่
นี่แหละครับ เอามาคือ
มันน่ากับอีแป้งสตามมือนี้แหละแป้งตู้ เอาไม้เอาหยังฮื้ออัน พอปูนสับฟากฮื้อเดี๋ยวนี้ก็อาศัยจองไปก่อน จองก็ง่ายดีไปกลางให้ก็ง่ายไปนำปักไปนำ จองง่ายเลือดตู้ก่อนจากเสาบ่ได้ก็ทอดไปนำปักไปนำแต่ว่ามันบ่มีพื้นคือเขานั่งบ่ได้ ถ้าฝนตกมาขี้ดินก็เปียกอวย
ท่านสุกเป็นพันหมดนี่
กูแล้วตั้งหน้าตั้งตาเอาทานมามันได้เดียว
มันยังฟัน
ทานสามสี่ก้อน ก็ไฟจะเป็นทาน พอจะไปพาเหงาไล่
โอ้ตันโอ้ ต่อกันนี่ละ
ลงไล่มันก็ล่มโอ้ ไม่ฮีบเพิ่นนะ
ละ นี่ไม่ฮิปปิ้งซิน
ซีนจะไหม ซีนก็มักมาแต่บ้านแล้วซีนมีฮีบปิงซีนซีนมักมาแต่บ้านเนาะ มันแซ่บปิ้งกินอยู่ให้อยู่ส่วน
หน้ากระบอกไม่ฮิป
เนี่ย
หน้ากระบอกไม่ฮิปเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่กับหน้าหน้าไฟกับบ่ไหม้ซะ
เอาแล้ว ละ ไปแล้วสินปิง มีหมกฟ้ามันอยู่ไปก่อน
<laughs>
ไม่ได้ตอกเถอะ
กายลงขี้ดินท่านก็ได้นะ มึงไปฮิมึงซีนเพิ่นน่ะห้อยอยู่เทวดา เอาลงแม่เอากายพื้นนี่ก็ได้กายขี้ดินก็ได้ ห้องลึกบ่ลึก เออ มื้อนึงมันฮอนมาให้หั่นเขา ให้แข้งเขา
ง่ายอยู่ง่ายกินอยู่ป่าอยู่ดอย
อืมเอาไม้ปักขัดไหม ขนาดขี้ดินก้อนจอกปอกขนาดมาห้องไหม
อีหอน
อืม เบิ่งคือแต่บ่มีไฟเด้ แต่ว่ามันฮ้อนฮ้อน เพราะอยู่กลางแจ้งแดดฮ้อนจะพอบ่เห็นเปลวไฟแต่ความฮ้อนนี่สุดยอด ไฟแดดกับบ่แดดมัน บดบดเอาเอาไม่
อ่าช่วงเวลาเขาจะไปพ่นยาท่า
ปิ้งซีนไว้เรามงคลอีไปพ่นยาฆ่าหญ้า ประวอนอีเฝ้านี่ มงคลตัดตองมาปูกินข้าว กินอยู่ห่มจอง ปิ้งซีนสุกแล้วปิ้งซีน
เอา
เหมาะ มาค่อยจะแกะเป็นตัว ก็เบิ่งหัวเจียวทิ่มขอกหลอก มันห่มบ่ทางพีนะ คน มันห่มไปทางพุ่นก้า เงาจองนี่นะ
อืม
มันแน่นบ่แน่นจะปักลงได้เด้อ
เอา ได้ ล้างมือก่อน
บล้างเซอแฟบเซอสบู่เลย
ใส่ยาอยู่
แกะปิ้งซีน แกะลงตองนี่เลยกับหมอห่านฟ้าลมปิวอะไร เป็นโตห่อเข้ามานำ แกงผักกาด
ยังกิน
คั่วงุ่น บางคนเฮ็ดมื้อเช้า
แกงหุ่นไม่อยากแซ่บเลย
แกงงุ่น เผ็ดโพดค่อยหวานค่อยกินพอบ่ได้
เผ็ดและบ่แซ่บ
มันจางจ้ะ
มันมัน อันนี้แหละคือปิ้งซีน สเต็กหรือสเต็กหมูสเต็กบ้านนอกเขาเนี่ย ซีนปิ้งปิ้งซีนอันเดียวกันนั่นแหละ
อืม หิวจับใบเขา
นี่จะเอาไปจำมาเทียน
จำเจ้าที่จิกส้นตองนี่ ไปตองเจอ จำเจ้าที่เจ้าทางก่อน เจ้าให้เจ้าส่วนกินข้าวกินน้ำ
นะโมขนมกันปิ้งซีน เจ้าที่นั่นแหละ พูนต้องแพงอยู่พูน
นี่ไปเจ้าที่
น่ะเจ้าที่พูน มาน้อยๆพูน
โอ้น ตูบอยู่พุ่น ทุกครั้งกินบางคนจะไปเอออยู่พุ่นแหละ ลักเว้าไกลๆเว้ามอนน่าอาย พุ่นเจ้าที่เจ้าทางอยู่พุ่น ตื้มแหกเฮ็ดมาแต่บ้านมานี่ มาส่วนกินทุกคาบก็ต้องไปไหว้เจ้าที่ ไว้แล้วเรามากินข้าวกันต่อ ก็ต้องนั่งย่อตัวลงนิดหนึ่ง เออกินข้าวนำกัน นี่ กับข้าว
แซ่บ
เป็นเฮ็ดกับเนาะ เจียวอันนั้นเมียก็เจียวปลาทูเหลา ซื้อตองนี่แม่ ซื้อตองแม่ เออ ก็มายักจางไปนี่
แซ่บ
ใช่ไหม
อืม เข้าอยู่ให้แซ่บอยู่
อากาศที่ดีเนาะสองมื้อนี้เนาะ